คำสอนสำคัญของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ 1. การปฏิบัติธรรมและการดูใจหรือดูจิต หลวงปู่ดู่เน้นว่า ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่การปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ฟังหรือท่องจำ แต่ต้องนำเข้าไปสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน เช่น การนั่งสมาธิ การติดตามดูจิตใจของเราเอง เพื่อให้ลดความโลภ โกรธ หลงลงได้ ท่านมักกล่าวว่า ของดีอยู่ที่ตัวเรา หมั่นดูจิต รักษาจิต นี่คือหัวใจธรรมะของท่านที่ใช้ได้จริงทุกวัน 2. มุ่งสู่ความไม่ประมาทและความสงบภายใน คำสอนหลักของหลวงปู่ดู่คือการอยู่อย่างไม่ประมาท อย่าติดอยู่กับความสุขชั่วคราว อย่าติดกับความอยาก อย่าปล่อยใจหลงตามอารมณ์ ใช้ธรรมะมาช่วยให้สติและปัญญาเกิดขึ้นในตัวเอง ท่านบอกว่า โลกนั้นมีแต่ธรรมดา แต่ใจเราจะเลือกทำให้ดีหรือไม่ นี่คือสิ่งที่หลวงปู่ย้ำเสมอ 3. การจัดการกับใจของเราเอง หลวงปู่ดู่สอนว่าทุกสิ่งเริ่มจากเรา ถ้าปฏิบัติแล้ว ความโกรธ ความโลภ ความหลงลดลง แสดงว่าการปฏิบัติธรรมได้ผล ท่านสอนให้เราภาวนาเพื่อสติ ไม่ยึดติดกับวัตถุหรือนามธรรมภายนอก ให้ความสำคัญกับการฝึกใจมากกว่าการแสวงหาอิทธิฤทธิ์ 4. เหตุผลเหนือความเชื่อเรื่องของขลัง แม้ท่านจะอธิษฐานพระเครื่องให้แก่ศิษย์ แต่สิ่งที่ท่านย้ำมากที่สุดคือ การปฏิบัติธรรมภายในต่างหากที่เป็นของดีแท้ ติดวัตถุมงคลยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล แต่ก็ไม่ควรลืมธรรมะอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น 5. ปาฏิหาริย์และเรื่องเล่าหรือประสบการณ์ศิษย์ แม้คำสอนของหลวงปู่จะเน้นที่ธรรมะภายในเป็นหลัก แต่มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์หลายครั้งว่า ท่านถูกยิงปืนขณะภาวนา แต่ไม่เป็นอะไร และหลังจากนั้นผู้ยิงแสดงความเคารพอย่างสูง เรื่องเล่าจากคำสอน มีผู้เล่าถึงการเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆ จากพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานให้ ซึ่งช่วยให้เกิดความปลอดภัยในชีวิต แม้ท่านย้ำว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้สำคัญเท่ากับการเปลี่ยนใจตัวเองจริงๆ
สรุปคำสอนสำคัญของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ 1. ธรรมะอยู่ที่การดูใจและการปฏิบัติจริง 2. ความไม่ประมาทคือหลักสำคัญของชีวิต 3. การฝึกสติทำให้ลดความยึดติดกับสิ่งภายนอก 4. พระเครื่องหรือของดีเป็นประโยชน์ได้ แต่ธรรมะภายในต้องมาก่อน 5. ปาฏิหาริย์เป็นเรื่องหนึ่ง แต่คุณค่าที่แท้จริงคือการพ้นจากทุกข์ด้วยตนเอง